โอเคต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมสุดหล่อสุดทุกท่านนะครับอยู่ผมเมลโตเพจิ วันนี้ เราจะมาเล่น เราจะมาสร้างกระทงกันนะครับ โอเคแล้วก็ผ่านวันลอยกระทงมาตั้ง1วันแล้วแหละ เราลอยกระทงมาตั้งหนึ่ง เรา โอเค นี่ก็ต้องขอกราบสวัสดีด้วยกันด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อน นี่ โอเค เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อนนะครับ โอเคเราจะมาสร้างกระทงกัน โอเค นี่ แล้วก็มันก็ผ่านวันลอยกระทงมาตั้งนานแล้วล่ะ เอ้ยมาตั้ง1วันแล้วล่ะ
โอเค ไม่ได้แบบนี้เวลาอยู่ในโหมดครีเอทีฟเนี่ยผมต้องเอา speed control off นะครับ ที่นี่เราจะตัดต่อนะครับไม่ต้องห่วงเล่น speed กันเลย ใส่น้ำด้วยนะครับ ผมลืมใส่ classic texture pack ว่ะไม่เป็นไรหรอก น้ำโอเค โอเคแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยโอเคเราต้อง speed ไปก่อน
โอเคเสร็จละ เราจะมาสร้างกระทงกันนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องการ กรีนวูลนะครับ ขนแกะสีเขียวนะครับที่เป็นเขียวแบบเนี้ยไม่ใช่เขียวจ๋าแบบนี้นะครับ แล้วเราต้องการไม้ ไม้สเปซอะไรก็ไม่รู้นะครับ และเราก็ต้องการไอ้นี่นะครับไอ้นั่นอะ ไหนวะ โอเค แคมป์ไฟนะครับ แล้วก็วูดที่เป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องการดอกไม้นะครับ แล้วแต่คุณเลยที่จะเลือกดอกไม้อะไร ผมเลือกเป็นดอกไม้ เป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับ สีแดง แล้วก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะหมดหรือยัง น่าจะ ต้องการอันนี้บ้างนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเราก็ ทำแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย ผมคิดว่านี้มันสั้นไปอ่ะ ผมกะระยะผิด โอเค ทีนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม <laughs> เอา โอ้ย โอเคแล้วทันมาแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ จะมาทำเป็นแบบ เอา
โอเค เราจะทำขึ้นมาแบบนี้ แล้วทำแบบนี้ ทำแบบนี้ นี่ทำแบบนี้นะครับ โอเค เร่ง speed ไปก่อนเลยนะครับ ผมคิดว่านะอันนี้ น่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า เอาโอเคเราปิดได้ โอเค แล้วเราก็จะมา ทำแบบนี้นะครับ เอาทำแบบนี้ด้วยนะครับนี่ โอเคทำแบบนี้นะครับ โอ้ยทำแบบนี้โอเค แบบนี้เลยโอเคสวย โอเคผมใส่หูฟังอัดอยู่นะครับก็เลยไม่ค่อยได้ยินเอาจะทำอย่างนี้ทำไมเนี่ยเราก็จะมาตกแต่งกันด้วย นี่นะครับนี่ ทำไงนะ โอเคทำแบบนี้นะครับนี่ ทำแบบนี้ โอเคนะ แล้วเราเอาดินด้วยนะครับเอาดิน ใส่แบบนี้
โอเค เราจะต่อ เราลืม โอเค เราต้องต่อเอาอันนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปดิ แบบนี้นะครับ โอเค โอ้ยดิ ต่อขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ เอา นี่ นี่ โอ้ โอเค เสร็จแล้วนะครับ กระทงแบบ AutoPH สไตล์ AutoPHG นี่ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนคุณกดติดตามกด subscribe คอมเมนต์และกดแชร์คลิปนี้นะครับส่วนคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ